หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สนุกกับงานภาพพิมพ์ เรื่องแม่พิมพ์ธรรมชาติและแม่พิมพ์วัสดุสังเคราะห์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา นักเรียนลองมาทายกันซิว่า ภาพพิมพ์ชิ้นนี้มีวัสดุในการพิมพ์กี่ชนิด เฉลย 3 ชนิด 1. ใบไม้ ต้นไม้ที่พิมพ์จากใบไม้ 2. กระดาษลังที่พิมพ์เป็นรั้ว 3. คัตเติ้ลบัดที่พิมพ์เป็นดอกไม้เล็กๆข้างล่าง ภาพต่อไปกันเลย เดากันได้ไหมเอ่ย เฉลย 2 ชนิด 1. คือ บับเบิ้ลที่พิมพ์เป็นต้นไม้กลมๆข้างบน 2. ใบไม้ที่พิมพ์เป็นต้นไม้เล็กๆข้างล่าง ไปดูกันที่ภาพสุดท้ายเลย เดากันได้ไหมเอ่ย มี 5 ชนิด 1. มีใบไม้ที่พิมพ์เป็นรูปปลา 2. คือมะนาวที่พิมพ์เป็นรูปเต่าทะเล 3. หอมหัวใหญ่ที่พิมพ์เป็นแมงกะพรุน 4. ฟองน้ำที่พิมพ์เป็นปะการัง 5. บับเบิ้ลที่พิมพ์เป็นรูปโขดหิน เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า แม่พิมพ์ธรรมชาติและแม่พิมพ์วัสดุสังเคราะห์ วัสดุธรรมชาติคือวัสดุที่มีทั่วไปตามธรรมชาติที่สามารถนำมาเป็นแม่พิมพ์ได้ วัสดุสังเคราะห์คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ซึ่งเราสามารถเอามาเป็นแม่พิมพ์ได้ วัสดุธรรมชาติ 1. วัสดุที่มาจากพืช เช่น ใบ กิ่ง ราก ดอก แล้วก็เปลือกของไม้หรือว่าเปลือกผลไม้ เป็นต้น 2. วัสดุที่มาจากสัตว์ เช่น เปลือกหอย ขนนก ขนเป็ด 3. วัสดุอื่นๆ เช่น ดินเหนียว ก้อนหิน ก้อนกรวด วัสดุสังเคราะห์ 1. ประเภทเส้นใย เช่น เสื้อผ้า เชือก 2. ประเภทกระดาษ เช่น กระดาษที่เหลือใช้นำมาขยุ้มให้เป็นกลมๆ แล้วก็ปั๊มลงไปบนกระดาษ แล้วก็กระดาษกล่อง กระดาษกล่องหรือกระดาษลัง 3. ประเภทพลาสติก เช่น หวี ฝาขวด กล่อง เทป เป็นต้น 4. ประเภทโลหะ เช่น ฝาน้ำอัดลม น็อต ตะปู เป็นต้น 5. ประเภทอื่นๆ เช่น ฟองน้ำ โฟม ดินน้ำมัน ก่อนที่จะไปทำงานภาพพิมพ์ เราต้องมาเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ในการพิมพ์ภาพกันก่อน วัสดุอย่างแรกเลย 1. วัสดุจากธรรมชาติ และก็วัสดุสังเคราะห์ที่จะนำมาพิมพ์เป็นผลงานภาพของเรา 2. สีโปสเตอร์ 3. พู่กัน 4. กระดาษวาดเขียน 5. ผ้าเช็ดมือ หรือจะใช้กระดาษชำระก็ได้ 6. ถ้วยใส่น้ำ ไว้ใช้ล้างพู่กัน ขั้นตอนในการพิมพ์ภาพ เราไปดูวิดีโอกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะมาลงพื้นหลังกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้สีโปสเตอร์ในการลงพื้นหลัง เราจะลงพื้นหลังหรือไม่ลงพื้นหลังก็ได้ ถ้าไม่ลงพื้นหลังก็จะได้ภาพแบบนี้ แต่วันนี้เราก็จะมาลงพื้นหลังกันนะคะ โดยใช้พื้นหลังแบบอ่อนๆกันเนาะ เราก็จะนำสีโปสเตอร์มาผสมกับน้ำ ไม่ให้ข้นและก็ไม่ให้เหลวจนเกินไป แล้วก็นำมาระบายบนกระดาษ นักเรียนอาจจะใช้สีอื่นผสมเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ เราจะใช้เป็นท้องฟ้าและพื้นหญ้าข้างล่าง เราก็จะได้เป็นพื้นหลังแล้ว แล้วก็รอกระดาษแห้ง จากนั้นเราก็จะนำวัสดุจากธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์นะคะ วันนี้วัสดุธรรมชาติ เราจะใช้เป็น ก้านกล้วย ใบมะม่วง แล้วก็ใบขนุน อีกใบหนึ่งคือใบชมพู่มะเหมี่ยว วิธีการเลือกใบไม้ เราจะเลือกใบที่มีลวดลายค่อนข้างชัดเจน จะทำให้เวลาเราพิมพ์ภาพจะเห็นลวดลายได้ชัดเจนมากขึ้น วัสดุสังเคราะห์เราก็จะใช้รังกระดาษ คัตเติ้ลบัด แล้วก็สำลี จากนั้นเราก็จะนำสีมาระบายลงใบไม้ที่เราเตรียมไว้ นักเรียนจะใช้สี เหลือง สีแดง หรือว่าสีเขียวระบายก็ได้นะคะ เพื่อที่ใช้ในการปั๊มต่อไป ส่วนอันนี้ครูจะเลือกใช้เป็นสีส้มแล้วก็ สีแดงนะคะ ระบาย และสีเหลือง จากนั้นเราก็นำ แม่พิมพ์วัสดุธรรมชาติที่เราระบายเสร็จแล้วนำมากดลงบนกระดาษนะคะ พยายามกดให้ทั่วนะคะ เราก็จะได้เป็นแม่พิมพ์ธรรมชาติเนาะที่เราปั๊มลงไปบนกระดาษ นักเรียนจะเห็นได้ว่าก็จะเกิดเป็นเส้น ใยเส้นของใบไม้ นักเรียนสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะทีละจุด จากนั้นเราก็จะมาใช้วัสดุสังเคราะห์ในการพิมพ์นะคะ นักเรียนจะพิมพ์อันไหนก่อนก็ได้เนอะตามจินตนาการของนักเรียนเลย และเราก็จะใช้ cotton bud ในการจิ้มทำเป็นจุดๆเพื่อเป็นดอกไม้ดอกหญ้าข้างล่างนะคะ จากนั้นเราจะใช้กระดาษรังในการพิมพ์เป็นรั้ว แล้วก็นำสีมาผสมกับน้ำให้พอดีแล้วเราก็ระบายลงไปบนกระดาษรังได้เลย จากนั้นเราก็นำมาพิมพ์ลงบนกระดาษ จากนั้นให้เรานำพู่กันอีกเบอร์ที่มันเป็นเบอร์เล็กกว่า นำมาแต้ม โดยใช้การวาดลงไปนะคะ วาดเป็นกิ่งไม้เป็นลำต้นเพื่อให้ภาพดูสมบูรณ์มากกว่าเดิม และแล้วเราก็จะได้ภาพที่เกิดจากภาพพิมพ์ด้วยวัสดุธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์ เราควรเลือกใบไม้ที่มีเส้นใยหรือลวดลายค่อนข้างชัดเจน เมื่อเราพิมพ์ออกมาจะได้ภาพที่สมบูรณ์ขึ้น หลังจากพิมพ์ภาพเสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบทดสอบกันนะ นักเรียนสามารถสแกน QR Code ด้านหน้าจอได้เลยค่ะ